กูค้างชัวร์เพื่อน
มึงค้างอะไร
ค้างอ่ะ
เนี่ยกูเป็นตาใหม่แล้วเนี่ย
ค้างด้วยกดอะไรไม่ได้เลย
กูเป็นตาใหม่เนี่ย
กูค้างไงกูค้างกูค้าง โอ้ค้างค้าง ค้าง ค้างว่ะ
เออรู้เร็วไอ้เหี้ย
ต้องออกว่ะต้องออก
ไอ้สัตว์พูดอยู่คำเดียว
ต้องออก
มึงก็ออกเข้าใหม่ที่
A few moments later.
อ่ะเดี๋ยวมึงลงไปเกิดเดี๋ยวมากูไปเกิดกับมึงเอา
เออ
มาไป
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสวย
เหี้ยไฟมันจะตายหาย
ยอด
เฮ้ยกูกดให้ฮิวมึงไงวะอ๋อกด คิว
มีคนมามีคนมา
มึงกดฮิวเองนะกดห้าหรือกดเหี้ยอะไรไม่รู้สักอย่าง
มีคนมานู่นนู่นนู่น
ไหนนุ่นนุ่นน่ะนุ่นนุ่นมึงอยู่ไหน
mark mark หน่อย mark หน่อย
อุ้ยเอาเหี้ยนี่เพื่อนไอ้ฮา
นี่เพื่อนเราเพื่อนออกเพื่อนเราเพื่อนเรา อยู่ไหนวะเมื่อกี้ได้ยินเห็นเสียงเห็นไอ้เหี้ยปลายตึกตึกตักตักอยู่
ไอ้เหี้ยละ มึงหันกันผิดด้านหมดเลยมึงดู
เดี๋ยว
minimap ดิเหี้ย เอ ซี บี มันอยู่คนละด้านกันเลยสัส
ไปเลยไปเลยเฮ้ยไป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 
มึงมองกันอยู่คนละด้านเลย
ไปออกสุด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 เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
เฮ้ยอ๋อ อุ้ยไอ้เหี้ยขวาก็มี
คน
อุ้ยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบเหี้ยอะไรแตกไปแล้ว
มาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันตีผมเข้ามาแล้วมันตีขวาเข้ามาแล้ว
ไหนวะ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 
ไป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 
ตายแล้ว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 
ไหนวะไหนว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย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 
ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไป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 
มาแล้ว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 ยิง
บอสนำบอสนำบอสนำ
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ยไอ้สัส
มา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 เขาเล่นนะเขาเล่นนะไอ้มาแล้วมาแล้วมันจะติดมาด้วยว่ะโอ้ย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 วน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 ้
อ๋อโอ เครื่องบินเครื่องบิน
วนวน วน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 
คนไหนวะ
วนเลื่อนเลื่อนเลื่อนวนเลื่อน
โอ้
ตายแล้วระวังระวังระวังอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กู กูวิ่งสลับไปมาไหนวะข้างล่างข้างล่างเหี้ยเลยอ๋อเห็นอะไรแล้ว
โน่นนึง นี่นี่ข้างล่างอยู่ตรงเนินเขาเนินเขายิง
ยิงไม่โดนเลยเหี้ยสามเอ็ด ไปเล่นมันปืนเหี้ยนะกระจอก
โอ้โหนัดเดียวจอด นัดเดียวจอดไม่ใช่กูนะกูตาย
มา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 ตัววะมาตัววะ
กูไปเกิดใหม่แล้วไม่อยู่แล้วเหี้ย
ไปละ
บอสวิ่งมาช่วยหน่อยดิ
กูไปเกิดใหม่
เอายังยังอยู่
กูไม่อยู่แล้วเหี้ย
ชุดใหญ่
โอ้โหเต็มเลยตรงรูที่กูมาเต็มจีเลยเชี่ย
ตรงรูเออตรงรูไว้นะ
เต็มจีเลยรูเนี่ย
ตรงตรงรูเซียรูเซีย
เฮ้ยใครมาชุบกูก็ไม่รู้โคตรใจดีเลย
โอ้ยแม่หมอกหนาจัด
นี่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 ขวานี่
นี่ก็แม่คันนิ้ง
โดนแล้วโดนเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อุ้ยนี่ก็แม่คันนิ้งแม่คันนิ้ง
แม่คันนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายมือซ้ายมือซ้าย
โอ้พ่อมึงตายเป็นแถบเลยเหี้ย มา มากันหกตัวตายเรียงแถวเลย
เดี๋ยวแม่งเจอทนายกูไอ้เหี้ย
นี่เราเรายังไม่มีทีท่าจะนำก็เลยนะ
ดูไอ้ที่เราตายจะหมดแมปอยู่แล้วยี่มันเหลืออยู่อีกสี่ร้อยหกสิบเอ็ดอ่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย จะแพ้อีกแล้ว
โอ้โหเหี้ย
บูรพากูล่วงอีกแล้ว
ไอ้ขี้บู
โอ้
เฮ้ยกูลองไปกูลองไปเฮ้ยกูกูชุบได้กูชุบได้ตรงนี้ชุบได้เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
กูตายอีกแล้ว เฮ้ยมาดิมาดิมาดิมาเดี๋ยวพี่จัดให้น้องชาย
ไหนอะ
โอ้ยแม่แม่ตกเขาตกเขาตกเขา
โอ้ไม่เห็นคนเลย เดี๋ยวกูจะซูมนี่กูตายแล้วเนี่ยเพื่อน
แม่ตกเขาเพื่อนเพื่อนตกเขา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 
เอาซ้ายเอาซ้าย
เฮ้ยได้แล้วตัวได้แล้วตัว
อ้า อ้าตกเขาไอ้เหี้ยตกเขา
เฮ้ยได้อยู่สวยเพื่อนสวยงาม เฮ้ยได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งไอ้เหี้ยใครได้ฮิวกูทีใครเป็นหมอใครเป็นหมอ
บนบ้านหน่อยบนบ้านหน่อยบนบ้านหน่อย
โอ้กูแตกไอ้เหี้ย
ไอ้บูบูตายยังวะบูเกิดอะไรยัง
ตายดิเพื่อน
บูเกิดมาบูเกิดมาบูเกิดมา
แพ้แล้ว
อ้อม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 
โอ้แพ้แล้วเหี้ย
แพ้แหละ
ไอสัตว์
โอ้
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
พ่อมาศูนย์ต่อสี่ร้อยยี่สิบสอง
โห
แบบนี้มึงโดนฆ่ายกประเทศเลยนะไอ้เหี้ย
ช่วยหน่อย
อืม
ช่วยหน่อย
อะไร
พี่ขอความช่วยเหลืออ่ะ
มึงไปตายที่อะไรข้างในใต้รถวะจะไปชุบมึงยังไงเอากูขับออกให้เอา
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเร็ว
เอ้ยมันเกิดตัวบอลไม่ได้วะ
มึงเกิดตรงกูมาเอ้า
เฮ้ยบอสช่วยหน่อยดิ
เอ้าทำไมมึงลากตามรถไปอะไอ้เหี้ยมึงโดนรถบี้อะมึงตามไปกับรถ
โอ้
ศพมึงติดอยู่ใต้ล้อไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ย
โอ้กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ถ่ายบอสดิ
ช่วยหน่อย
โอ้ตายแล้วอ่ะ ตายแล้วอ่ะ
ช่วยหน่อย มาละ มาพลทหาร
ระวังขึ้นบ้านเพื่อนกำลังจะขึ้นบ้านช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีกันเต็มเลยชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูโดนพกยิงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่า อ่า อ่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยมันขึ้นบ้านกูไม่มีใครดูกูเลย
อ่า ไอ้วอตทูไดเฮีย เฮียกูศูนย์ตายสี่เลยเหรอวะ
เพื่อนคือ
ศูนย์ศูนย์ตายห้า
เราต้องมีตัวอยู่บ้านนิดนึงเพราะว่าอะไร ว่ากูเป็นสไนกูดูไม่ได้
ไอ้เหี้ยก็ต้องบูไงเราต้องบู อยู่เฉยไม่ได้ไอ้เหี้ยมือมันสั่น
เราเป็นนาซี
เออมันเป็นหน้าที่จะปกป้องมึงคนเดียวไม่ได้นะ
เราเป็นนาซี
กูต้องปกป้องประเทศนะเหี้ย
ต้องไปคุมกันมึงจะแล้ว
เออ
มึงก็จะได้ยิงดีเลย
ไม่ใช่เรื่องอะ
ไม่ใช่ก็กูส่องกูส่องอยู่ไงกูส่องอยู่
มันไม่ใช่เรื่องอะ
กูส่องอยู่ไง
ไม่ได้ โอ้เพื่อนเราตายเบื่อเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะสัตว์อ่ะเพื่อน
โอ้ยได้แม่งลงมาอย่างกับโอ้ย
โอ้โห
พ่อมึงอะ
เอ้าอ้าวนึกว่าใครมาชุบกูไอ้บอสชุบกูอ่ะ
โอ้โหกูฆ่าไปสามสี่ตัวเลยตรงเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่กันเต็มเลย
โอ้โห
เขาเกิดอยากเกิดแล้วอยากเกิดแล้วอยากเกิดแล้ว
ไม่ได้แล้วกูต้องเอากล้องถ่ายรูปมาแล้ว
ไอ้บอสตายเหรอ
ตายตายกูตายตรงกูอะตรงกูอะเป็นล้านอะประมาณยี่สิบ
โอ้โหกูมือเจ็บสัตว์เมื่อกี้
ตรงไหนตรงไหน
ยี่สิบล้านอะยี่สิบล้านตรงกูอะ
ตรงไหน โอ้ยยี่สิบล้านหลักยี่สิบล้านเลย
เออ
ระเบิดไม่แดกไว้ อ้า
ไอ้บูไปยี่สิบล้านไอ้บูยี่สิบล้าน
ใครอยู่นี้บ้างไอ้บอส
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแม่งเยอะมากเลยเพื่อน
มีไหม วิ่งมาวิ่งมา
ไอ้เชี่ย
วิ่งมาวิ่งมาทีนึง กูไปอ่ะ
ยี่สิบแปดแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะพกฆ่าได้ว่ะพระเจ้า
ได้แค่แท็กว่ะทนายตัวเนี้ย
ไอ้เชี่ยแม่งอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย
แยกแยกแยกมันอยู่ดีมันอยู่ดีมันอยู่ดีนะอยู่ดีนะ
อยู่บนเขาอยู่บนเขา
โอ้โหลูกซองนี้แม่งของจริง
ไอ้บอสอุ้ยบอส นึกว่าไอ้บอสโดนไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์หลัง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 
กูเอามาเย็ดตูดมาอยู่กูเอามาเย็ดตูดดู
บอสเดี๋ยวกูอ้อมซ้ายมึงอ้อมขวา เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเข้าไปข้างล่างข้างล่าง กูอยู่นี่มาดิกูอยู่นี่มาดิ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 
นี่อ้อมมาเย็ดตูด
ได้แต่แอดซิสไอ้ห่าเอ้ย
เอาไม่มีใครมากูเลยไอ้บอสไปไหนวะ
กูอ้อมมาเย็ดตูดมันกูอ้อมมาเย็ดตูดมัน
อ้อมอ้อมอ้อม อ้อม
กูอ้อมมาเย็ดตูดมัน
อ้อมไปนู่นเลย
<laughs>
กูยังไม่ได้ขยันเดินเลยแต่กูนึกว่าจะอ้อมเล่นดี
นี่อ้อมเย็ดตูดอยู่ นี่
กูเอาเมียตูด เมียตูดเมียตูด
โอ้โห
บอลบอลบอลหลังหลังหลังเรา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 ตูดขึ้น
โอ้โห โอ้โหกูบังกระสุนให้
โอ้โหเจะตุ๋ยตูดเขา
เอกตุ้ย
โอ้
ตุ้ยตัวตุ้ยตัวตัวนี่วะ
โหพ่องอะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูนัวจัดไอ้สัตว์กูฆ่ากูฆ่ามันสิบตัวเลยไอ้เหี้ย
อยากจะตุ๋ยตัวเขาแต่ก็ตุ๋ยตัว
อุ้ยร้อยยี่สิบสี่ใจเก้าไอ้บูไปไหนวะ
กูเกิดแล้วกูอยู่เอ
มึงตุ๋ย มึงไปตุ๊กตุ๊กตุ๊กตัวตัว
ไม่ตุ๋ยไม่ตุ๋ยกูต้อง
กูหากูหาวิธี
ตัว
ต้อง sniper กูต้องคอยเก็บบรรยากาศสงคราม
ไปหลังแม่งอยู่ <laughs> ถ่ายถ่ายเยอะๆลูกหลานได้มีดู
อันนี้เท่าไหร่วะ อุ้ยปืนลั่น ต้องไปซีวะ
โอ้โห
กู ตรงนะทนายไม่ค่อย work ว่ะ
พ่อมึงงั้นเหลือไว้ทำเหี้ยอะไรนิดนึง
แต่ว่าก็ต้องทำ
เอาไงไป
ไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมกูกด Q มันไม่แท็กให้กูวะ
ยังไงซ้ายมึงอะซ้ายมึงมีซ้ายมึงมี ไอ้ที่ไม่เข้าบ้านไปมันเข้าบ้านไปบ้านนั้นแหละบ้านนั้นแหละ
ไหนวะ
บ้านบ้านซ้ายมึงอะ เออนั่นน่ะมันอยู่ในบ้านนั้นอะมันจะวิ่งอัดแม่งเลย
อ๋อ อัดเลยอัดเลย
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
บอล
ทางเนี้ยทางเนี้ยโคตรทางเนี้ยโคตรมัน
มีเหรอ
กูยิงใครวะเนี่ยกูยิงใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้แล้ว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 
มัน
บอลระวังเต็มเลยสามตัวสามตัวสามตัวสี่ตัว
เออกูฆ่าหมดแล้วสามตัว
โอ้โหเก่งกันแล้ว
มีทนายด้วยตัวนึงมีทนาย
บอลเข้า
เฮ้ยมีอีก
ด้วยตัวนึง
บ้านเข้าบ้านเลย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 
นี่จัดให้จัดให้
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
ไปไปไปขึ้นบ้าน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 
เอ้าไปอยู่นู่นนี่วะ
โอ้กูตายอีกแล้ว ไม่มีคนคิดเหมือนมึงอะ
นี่จะอ้อมมาเย็ดตืด อุ้ยมี
โอ้โหยิงมันแท้ๆกูตายเฮีย กูยิงมันจ่อมันแท้ๆ
นี่กูฆ่ามันให้กูฆ่ามันให้ไปเอาไปชุบ
ไอ้มอส
อุ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ช่วยช่วยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอุ้ยบูบอล
โอ้ยไอ้บอส
ไอ้เชี่ยมันเยอะว่ะ
ระวัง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 ตรง
บอสด้าน
มันเยอะว่ะ
ตรงตรงตรง
นึงบอสด้านนึง
ชุบไม่ได้ว่ะ
ตรงตรงตรง
บอสด้านนึง บอสนั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะเออตรงนั้นน่ะ
โอ้โหพ่อมึงอ่ะอุ้ยฆ่าได้สองตัวว่ะเฮีย
ถ้าเราได้บีอ่ะและได้ซีด้วยโอ้โหชิวเลยขึ้นรถมาใครก็ได้มาเกิดที่กูเดี๋ยวขับรถให้
เอ้าแล้วกูอยู่บนรถใครเนี่ย
รถกู
อ๋อโอเคไปเลย ไปมา
ใกล้ถึงบีแล้วบอกนะจะได้จอด
โอ้โหยิงแม่งก่อนแท้เฮ้ย
บูขับตรงๆบูขับตรงๆ
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs>
แต่ว่ามึงเล่นลูกซองนี่วะ
ลงเลยบอสลงเลย
เออกูเลยลูกซองอะลูกซองมีกล้องไงเฮีย
ลูกซองนี่วะ
ลูกซองแม่งแรงมากเลยนะแต่มันต้องหันให้โดนตัวมันอะ
ตู้ตู้ ตู้ตู้เฮ้ยโดนนะ
มาดีไอ้ที่ลูกซองระยะนี้ยังฆ่าได้อะ
เฮ้ยขวาขวาบอส
ขวาไหนสักวิ่งใส่แม่งเลยนี่ไงขวานี่ไงขวาสองตัวเลยจัดไป
กูโดนแล้วบอสช่วยด้วย
เห็นแล้วนี่ไงคายแล้ว
ไอ้สัส เราก็กระจอกเลยมา
อยู่สุดยอดคน
มึงทำหน้าที่พลทหารแล้วไงเฮีย นี่เฮียใครแอบแอบทำเฮียอะไร
ลูกซองเลยวะ
ปลอดภัยปลอดภัย safe zone safe zone
โอ้ยบอล บอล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 
ตรงไหนวะ
บนบนไอ้ใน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 ฝั่งเนี่ยตรงหน้ากูเนี่ยในในมันมันแหนบอยู่ตรงข้างล่างข้างล่างไม่ใช่บน
ได้บีแล้วสวยได้บีแล้วสวย
อ๋ออยู่ข้างบนไม่ใช่ข้างล่างไอ้เหี้ย
อยู่ข้างล่างเขาเอาเหี้ยเอาเหรอ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านข้างบน
ไอ้บูโอ้
โอ้ยไม่ยิงกูก่อนนะ
บูบูอย่าพูดคำนั้นบูบู
เฮียช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอะไรเขาตายหมดแล้ว
<laughs> คำติดปาก
โอ้จะแพ้อีกแล้ว
ไม่แพ้บูยยุดบูยยุด
อุ้ย
บูยยุดบูยยุด
ระเบิดระเบิดมันปาระเบิด
ไอ้ดูไปช่วยมึงก่อนเดี๋ยวกูไปช่วยมึงก่อนเดี๋ยวกูไปช่วยมึงก่อน
มันมีตัวหนึ่งนะมันมีตัวหนึ่งนะไอ้บอสมีตัวหนึ่งนะ
โอ้โหไม่ใช่ตัวหนึ่งไอสัตว์เป็นล้านเลยที่ตรงกูอะ
กำลังวิ่งอ้อมบ้านไปไหนไม่รู้
อุ้ยแม็กเยอะสัตว์อ่ะเพื่อนแม่งเยอะ
โอ้โหเป็นล้านเลยจะถึงอ่ะ
ล้านเลย หักล้านเลย
กู กูมาตายตรงมึงพอดี
ไอ้กู ไอ้เหี้ยแม่งโห
โอ้โหแม็กแม่งเปลี่ยนที่อะไรตอนนี้วะ
กูเหนื่อยแล้วเพื่อน โอ้ยยังไงเพิ่งตายโห
เอออย่าพูดคำนั้นนะ
ว่าอะไร
อย่าพูดคำนั้นนะกูท้อแล้ว ยิงดิเอาไปไหนเอาไม่ขึ้นโอ้
ยิงเฮียอะไรมึงมาอยู่คนเดียวเลยข้างบนรถอะ เอาไหนยิงเฮียอะไรไม่มีอะไรยิง
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีคนมา
เงียบฉี่เลยเฮีย
เดี๋ยวก็มีคนมา
เดี๋ยวกูหมกเดี๋ยวกูหมกที่เอฟก่อนให้มันให้ให้
เราจะแพ้แล้วเหลือสามสี่ได้เฮียสามสิบแล้ว
ให้มันมาทางเอฟ
สามสิบแล้ว
สามสองแล้วมันคือจำนวนห้ามตายป่ะตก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 
โอ้ยบูเฮีย
โอ้
แล้วกูจะขึ้น
ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
กูจะขึ้นไปยังไงกูจะขึ้นไปยังไงเอ้ากูรอดเฉยเลยบูวิ่งมาบูวิ่งมา
กูไม่รอดกูไม่รอดติดติดติด โอ้ยโตเอ้ย
เอ้ากูก็ไม่รอดไอ้เฮียมันปีนได้แค่นี้
โอ้
อ๋อ
แพ้อีกแล้วอ่ะ คิวได้สี่สี่อ่ะ
จบแล้วเฮีย
แพ้อีกแล้ว
จบแล้วแพ้แล้ว